สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้านคิคุย่าขอแนะนำสินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นค่ะ เป็นพื้นรองเท้า Primary Walking ค่ะ หากท่านใดยังไม่ได้รับชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับถุงเท้า Primary Walking นะคะ ขอแนะนำให้เข้าไปชมก่อนค่ะ ตามลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ
พื้นรองเท้า Primary Walking แตกต่างจากพื้นรองเท้าทั่วไปยังไงคะ
พื้นรองเท้า Primary Walking นี่นะคะ แตกต่างจากพื้นรองเท้าทั่วไป คือเป็นเจ้าแรกของโลกนะคะ ที่น้ำหนักลงที่ส้นเท้าได้เองค่ะ เพียงแค่ใช้พื้นรองเท้า Primary Walking ก็จะช่วยให้มีความคล่องตัว และไม่สูญเสียความยืดหยุ่นของเท้าในขณะเดินค่ะ พื้นรองเท้า Primary Walking นี้ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อรองรับการทรงตัวที่มีความแตกต่างระหว่างการยืนนิ่งๆ และการเคลื่อนไหวในขณะเดินค่ะพื้นรองเท้า Primary Walking นี้คิดค้นโดยคุณหมอ Okamoto เคเนจิ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านฝังเข็มและกายภาพค่ะ วัตถุประสงค์ในการคิดค้นนะคะ เพื่อ ช่วยในการยืนที่ถูกวิธีค่ะ และก็ช่วยให้มีความคล่องตัวนะคะ ในขณะที่ เดินหรือว่ายืนจะไม่เสียความทรงตัวค่ะ มีความยืดหยุ่นมากขึ้นค่ะ
ค่ะ พื้นรองเท้าเนี่ยค่ะเหมาะกับใครคะ
พื้นรองเท้า Primary Walking เนี่ยนะคะ เหมาะสำหรับท่านที่มี อาการที่แบบว่าเมื่อยง่าย แล้วก็เวลายืนหรือว่าเดินนะคะ ปวดหลัง ปวดเข่า ปวดข้อสะโพก แล้วก็ร่างกายผิดเพี้ยน เล่นกอล์ฟหรือว่ายืนเป็นเวลานานๆค่ะ แล้วก็ขาโก่ง ขาบิด หลังค่อม นิ้วหัวแม่เท้าเอียง แล้วก็ขาบวมด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วท่านที่มีอาการเหล่านี้นะคะใช้แล้วจะดีขึ้นยังไงคะ
เพียงใช้พื้นรองเท้า Primary Walking นะคะ ก็จะช่วยวิธีการยืนที่ถูกต้องค่ะ เวลายืนมีความมั่นคงทั้งด้านหน้าด้านหลังซ้ายและขวาทุกทิศทางค่ะ จึงทำให้อาการที่เราเมื่อยนะคะ น้อยลงมากค่ะ เพราะว่าการใช้กล้ามเนื้อที่น้อยลง มีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะ โครงกระดูกก็ถูกจัดเรียงเข้าที่ โดยเฉพาะท่านที่มีอาการปวดเอว ปวดเข่า ปวดข้อสะโพกก็จะบรรเทาลงได้ค่ะ แล้วก็ปัญหาขาบวม ขาโก่ง ขาบิด หัวแม่เท้าเอียง หรือว่าหลังค่อมก็ดีขึ้นนะคะ และสำหรับท่านที่เล่นกอล์ฟ วงสวิงกอล์ฟมีความมั่นคงขึ้นค่ะ
แบบนี้แล้วถ้าเกิดร่างกายไม่มีปัญหาอะไรก็ไม่จำเป็นต้องใช้ถูกต้องไหมคะ
สำหรับท่านที่ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ก็สามารถใช้ได้ค่ะ เป็นตัวช่วยเพิ่มความมั่นคงในการยืนหรือว่าเดินนะคะ เสริมบุคลิกภาพให้ดูดียิ่งขึ้นค่ะ
อ๋อค่ะแล้วต่างจากพื้นรองเท้าทั่วไปยังไงคะ
พื้นรองเท้าทั่วไปนะคะ เน้นเวลาการยืนค่ะ แต่ว่าเวลาเดินอาจจะรู้สึกว่าแปลกๆนะคะ ส่วนใหญ่แล้วด้านหน้ามีความมั่นคงค่ะ แต่ว่าด้านซ้ายด้านขวามีน้อยค่ะ แต่ด้านหลังเนี่ยนะคะ ไม่มีเจ้าไหนเลยค่ะ ที่มีความมั่นคงค่ะ เราเป็นเจ้าแรกค่ะ พื้นรองเท้า Primary Walking นี้ จะให้ ความรู้สึกสะดวกสบาย แล้วก็นอกจากนี้ยังจดสิทธิบัตรให้มีความสะดวกสบายในการยืนหรือเดินค่ะ
ค่ะแต่ก็สู้แบบสั่งตัดไม่ได้ใช่ไหมคะ
ท่านที่สั่งตัดพื้นรองเท้านะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมักจะมีอาการมีปัญหาเกี่ยวกับร่างกายใช่ไหมคะ แน่นอนเลยค่ะว่าเวลาสั่งตัด จะมีความรู้สึกสบาย แต่ว่าคงสภาพความผิดเพี้ยนอยู่นะคะ แล้วก็โอกาสที่จะกลับ มาดีขึ้นมีน้อยค่ะ เรามีภาพแสดงนะคะ เกี่ยวกับขาบิดแล้วก็ท่านที่สวมพื้นรองเท้าแบบสั่งตัดค่ะ ตามภาพนี้นะคะ ขาที่บิดพอใช้พื้นรองเท้าแบบสั่งตัดก็จะรู้สึกสบายเข้าที่ แล้วก็พอดีกันค่ะ แต่ขาที่บิดแบบนี้ก็จะไม่หายนะคะ เมื่อถอดพื้นรองเท้าออกแล้ว ขาบิดก็ยังบิดเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อค่ะก็คือพื้นรองเท้าเนี่ยค่ะแบบที่สั่งตัดนะคะก็เหมือนจะสบายแป๊บเดียวใช่ไหมคะเวลาที่สวมใส่เท่านั้น แต่ถ้าไม่ได้ใส่ก็คือถ้าไม่ได้ใส่แล้วค่ะก็จะกลับมามีปัญหาเหมือนเดิมใช่ไหมคะเพราะว่าไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาร่างกายที่แท้จริง
ค่ะ ก็เคยมีลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับส้นเท้าอักเสบค่ะ ไปรักษาที่โรงพยาบาลขึ้นชื่อแห่งหนึ่ง เป็นระยะเวลา 4 ปีค่ะ วันหนึ่งนะคะ คุณหมอก็ให้สั่งตัด พื้นรองเท้าโดยเฉพาะค่ะ แต่ก็ใช้แล้วไม่ดีขึ้นเลยค่ะ
อืม
แล้วก็มาพบกับ พื้นรองเท้า Primary Walking ใช้ไป สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ รู้สึกว่าการยืนหรือว่าการเดินเปลี่ยนไปเองโดยธรรมชาติค่ะ หลังจากที่ใช้นะคะ ประมาณ 3 เดือนก็หายเลยค่ะ
เหลือเชื่อมากเลยค่ะค่ะน่าลองมากๆเลยแบบนี้ต้องบอกต่อแล้วใช่ไหมคะ
พื้นรองเท้า Primary Walking เนี่ยนะคะ ทำขึ้นมาเพื่อช่วยน้ำหนักลงที่ส้นเท้าค่ะ จุดสำคัญที่ก็คือส้นเท้าใช่ไหมคะ การลงน้ำหนักที่ส้นเท้าช่วยจัดเรียงกระดูกให้เข้าที่ค่ะ ตามที่อธิบายในคลิปวิดีโอของถุงเท้า Primary Walking นะคะ เมื่อน้ำหนักลงที่ส้นเท้า ไม่จำเป็นต้องใช้กล้ามเนื้อเยอะค่ะ แต่ก็เดินได้อย่างสบาย ปัญหาต่างๆของร่างกายก็ดีขึ้นค่ะ
อ๋อค่ะเข้าใจแล้วค่ะเป็นแบบนี้นี่เอง
บางท่านนะคะอาจจะรู้สึกว่าไม่สบายเท้าค่ะ ขอแนะนำให้ใช้ระยะสั้นๆก่อนนะคะ ช่วงแรก หลังจากนั้นค่อยเพิ่มระยะเวลาในการใส่นะคะ นอกจากนี้บางท่านก็จะมีอาการที่เท้าผิดรูป พื้นรองเท้านี่ก็จะช่วยปรับรูปเท้าให้ค่อยๆกลับมาเป็นปกติอะค่ะ
ค่ะ พื้นรองเท้า Primary Walking ก็ช่วยให้น้ำหนักลงที่ส้นเท้าได้เหมือนกันค่ะ แล้วแตกต่างจากถุงเท้ายังไงคะ
ถุงเท้า PRIMARY WALKING นะคะ ก็จะช่วยน้ำหนักลงที่ส้นเท้าเหมือนกันค่ะ แต่ถ้ารองเท้าไม่ดีจุดเด่นของถุงเท้าก็จะโดนลบไปเลยค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าใส่รองเท้าที่คับเกินไป ผลลัพธ์ที่ได้จากการสวมถุงเท้าก็จะน้อยลงค่ะ
หมายความว่ายังไงคะ
ขนาดสวมถุงเท้านะคะ ถ้าโดนนิ้วเท้านิดเดียวยังเซเลยค่ะ ถึงรองเท้าที่ไม่ดี แต่ถ้าใส่พื้นรองเท้าก็มีความมั่นคงได้ค่ะ ถ้าใส่ถุงเท้ากับพื้นรองเท้าควบคู่กันไปยิ่งมีความมั่นคงขึ้นค่ะ พื้นรองเท้า PRIMARY WALKING นะคะ มีแบบสั้นและก็แบบยาวค่ะ เราแนะนำแบบยาวสำหรับรองเท้าทั่วไปนะคะ ที่ไม่ใช่คัชชูค่ะ ไม่สามารถใช้ได้นะคะ จึงไม่แนะนำให้ใช้ค่ะ ถ้าเป็นคัชชูให้แนะนำใช้แบบสั้นค่ะ
แล้วสามารถใช้กับรองเท้าคู่อื่นได้ไหมคะ
อันนี้นะคะเราไม่แนะนำค่ะ เพราะว่าการถอดรองเท้าไปใช้กับคู่อื่นค่ะ หรือว่ามีการสลับการใช้งานก็จะทำให้คุณภาพของพื้นรองเท้าลดลงค่ะ เนื่องจากว่าดีไซน์ของรองเท้าแต่ละคู่ไม่เหมือนกันค่ะ ถ้าใช้สลับคู่ก็มีความเสี่ยงต่อลูกค้าเองนะคะ ซึ่งเราไม่แนะนำค่ะ แนะนำให้ใช้พื้นรองเท้าสำหรับคู่ที่ใช้บ่อยๆ หรือว่าคู่ใครก็คู่ใครค่ะ
ใช่เหรอคะ พึงระวังด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็เราจะมีวิธีอธิบายการใช้งานที่สอดมากับกล่องนะคะ จะมีรายละเอียดดังนี้เลยนะคะ ทำตามได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ต้องการจะใช้งานได้ทันทีเลยนะคะ ทางร้านคิคุย่าเรามีบริการติดให้ใช้ได้เลยค่ะ
พื้นรองเท้า Primary Walking หาซื้อได้ที่ไหนคะ
เรามีช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ ก็สั่งทางออนไลน์ได้ที่ moebykikuya.com ค่ะ และทางไลน์ก็มีนะคะ @moebykikuya ค่ะ ต้องมีแอดนำหน้าด้วยค่ะ หรือว่าติดต่อเข้ามาที่ 027124582 ในเวลาทำการค่ะ
ถ้าอยากทดลองสินค้าล่ะคะ มีหน้าร้านให้เลือกไหม
มีค่ะ สามารถเข้ามาทดลองได้ที่ร้านของเราได้เลยนะคะ ที่ร้านคิคุย่า และก็ร้าน Earth Music and Ecology ค่ะ
คือรายละเอียดก็ลงไว้ให้แล้วนะคะ ตามคลิปวิดีโอนี้ค่ะ
สินค้า Primary Walking นี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้การรับรองจากองค์กรทางการแพทย์ที่ไม่ถูกจำกัดโดยแพทย์แผนตะวันตกของญี่ปุ่นนะคะ ไม่มีสินค้าชนิดใดในญี่ปุ่นที่องค์กรทางการแพทย์รับรองนะคะ มีแค่สินค้า Primary Walking เท่านั้นค่ะ แล้วก็เราหวังว่า พื้นรองเท้า Primary Walking นี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยให้ท่านมีสุขภาพที่ดี แล้วก็ชีวิตยืนยาวอย่างมีคุณภาพค่ะ
ค่ะ ถ้าชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ เห็นว่ามีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็คลิปต่อไปเป็นการแนะนำสินค้าค่ะ กางเกงซับใน Primary Walking นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ